สวัสดีค่ะ เดือนนี้อย่าลืมมาเที่ยวที่งานสหกรุ๊ปแฟร์เฟสวันที่ ยี่สิบหก ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนนี้ งานนี้จะเต็มไปด้วยหลากหลายแบรนด์ให้เลือกช็อปในราคาสุดพิเศษ แล้วยังมีโชว์อีกตลอดทั้งวัน แถมในงานนะคะยังมีบูธฟาร์มเฮาส์ที่มีขนมปังสดใหม่หอมกรุ่นจากเตาในราคาสุดพิเศษ และยังมีขนมปังปิ้ง signature ของงานนี้อีกด้วยฉ่ำเวอร์และที่สุดของงานนี้ก็คือ VTuber คอนเสิร์ตที่รวม VTuber แนวหน้าของประเทศไทยมารวมกันในงานคอนเสิร์ตนี้เท่านั้น ในวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน ตั้งแต่เวลาบ่ายสองถึงหกโมงเย็น แอบบอกว่าช่วงท้ายของงานคอนเสิร์ตจะมีประกาศรางวัล Thailand VTuber Award by Farmhouse ด้วยนะ มาเชียร์พวกเราเยอะๆนะคะ มาแล้วมาเจอกันที่งานสหกรุ๊ปแฟร์แอนด์เฟสวันที่ ยี่สิบหก ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนนี้กันให้ได้นะ พรุ่งนี้เราเจอคุณมนุษย์อยู่นะคะ